ครับ สวัสดีครับนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ โดยกระผมเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับและใช้ชื่อว่านะครับ Top Channel Thailand นะครับซึ่งก็ก่อนอื่นต้องขอ นะครับ กราบเรียนด้วยความเคารพว่าช่อง YouTube ที่กระผมจัดทำขึ้นมานี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่นะครับสู่สาธารณชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะครับแนวคิด หลักการหรือทฤษฎีในเรื่องของการพัฒนา นะครับเพราะวันหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นแล้วว่านะครับสถานการณ์วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางด้านโรคระบาดนะครับหรือวิกฤตเกี่ยวกับสงคราม นะครับหรือนะครับวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น นะครับทำให้พวกเราได้พบกับปัญหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต นะครับซึ่งเราทราบกันดีแล้วว่า นะครับส่วนหนึ่งนั้นนะครับเกิดจากความเปลี่ยนแปลงทางด้านการรับเอาวัฒนธรรมนะครับทางด้านเทคโนโลยี นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจนวันนี้นะครับปัจจัยในการดำรงชีวิตของพวกเรานั้นเปลี่ยนไป นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่านะครับประสบการณ์นะครับทางด้าน การศึกษาการเรียนรู้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเองนะครับก็ได้ศึกษาทางด้านยุทธศาสตร์การพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับระดับชุมชนท้องถิ่น นะครับหรือแม้กระทั่งระดับ ภูมิภาคนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษานะครับเพราะวันหนึ่งนะครับเราจะได้รับรู้ว่าวัฒนธรรมวิถีชีวิตหรือประเพณีที่เราปฏิบัติกันมานั้น นะครับ คือกุศโลบายที่ทำให้เราอยู่รอด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เราต้องรับรู้ต้องปรับเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับกระผมนายปิยศักดิ์ศรีดา นะครับซึ่งเป็น บุคลากรส่วนหนึ่งของการศึกษา นะครับก็ได้รับรู้และเรียนรู้ประสบการณ์จากนักศึกษา นะครับแล้วก็นะครับการค้นคว้าวิจัยหรือแม้กระทั่งการออกบริการวิชาการกับชุมชนนั้น นะครับเราได้ทราบถึงปัญหามากมาย นะครับก็เลย เขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมานะครับผมใช้ชื่อว่านะครับระเบิดวิถีประชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นะครับเพราะฉะนั้น นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะกล่าวถึงนะครับวิวัฒนาการของชุมชนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ นะครับซึ่งความเปลี่ยนแปลงของเราในครั้งนั้นนะครับมี ความเปลี่ยนแปลงตามลำดับและส่งผลกระทบ ต่อพวกเราในวันนี้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าไม้เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะครับผมพิมพ์ ครั้งแรกนะครับหรือครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับจำนวนห้าร้อยเล่ม นะครับก็ได้ มีผู้สนใจ นะครับแล้วก็ นะครับได้พิมพ์ครั้งที่สองก็กำลังจะพิมพ์ครั้งที่สองขึ้นมานะครับก็มีการปรับปรุงเพื่อให้ทันกับยุคสถานการณ์เพราะฉะนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ นะครับการพัฒนา การพัฒนาท้องถิ่น นะครับซึ่งในบางครั้งที่เราจะเห็นว่าการพัฒนาของเราทำไมยิ่งพัฒนายิ่งยากจนยิ่งพัฒนายิ่งล้มเหลว เรามาถูกทางหรือเปล่า นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตร นะครับเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนี้ นะครับมันจะส่งผลต่อวิถีชีวิตพวกเราอย่างไรบางที นะครับการทำงานของพวกเราแบบแบบแยกส่วนหรือเราลืมภูมิปัญญาท้องถิ่นกันแล้วหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆที่เราจะรวบรวมกันก็ นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาหรือส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ในช่อง YouTube นี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนด้วยกันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้า ท่านใดที่ ติดตาม นะครับผมมาในเบื้องต้นทาง Facebook นะครับก็จะได้ แสดงแนวคิดนะครับส่วนหนึ่งของการพัฒนานะครับบางครั้งก็จะเป็นในเรื่องของ การวิจัยนะครับทั้งระดับปริญญาโท ระดับปริญญาเอกนะครับเพื่อมาเผยแพร่ของเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ให้ผลงานของนักศึกษาอยู่บนหิ้งอีกแล้วนะครับผมจะนำเผยแพร่ทางช่อง YouTube นี้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ นะครับ ติดตาม นะครับก็ขอความกรุณา นะครับ เผยแพร่ นะครับโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนหนึ่งก็จะได้เป็นขวัญและกำลังใจของ ผู้จัดทำ YouTube ครั้งนี้นะครับต้องขอ นะครับกราบ ขออภัยในเบื้องต้นนะครับว่า ผมได้เพิ่งจัดทำ YouTube อาจจะมีข้อ ผิดพลาดบ้างนะครับในการนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับแม้กระทั่งในเรื่องการจัดทำวิดีโอ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มในการที่เราจะต้องมาช่วยกัน แลกเปลี่ยนนะครับหรือท่านใดที่มี ความประสงค์จะให้กระผม ได้ค้นคว้าได้แสดงแนวคิด นะครับในการที่จะนำมาเผยแพร่หรือแลกเปลี่ยนพร้อมยินดีนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ นะครับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะออก นะครับจัดทำวิดีโอเผยแพร่นะครับในทาง YouTube เป็นระยะระยะ นะครับในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดไม่ว่าเป็นหลักการที่มีความพร้อมนะครับที่เราต้องศึกษาย้อนรอยอดีตไปนะครับหรือเทคโนโลยีต่างๆหรือผลกระทบต่างๆหรือปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสังคมเศรษฐกิจหรือการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นผม ขออนุญาตที่จะบอกกล่าวพวกเราว่านะครับถ้ามีโอกาสก็ กดไลค์กดแชร์และชวนกันติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระดับชุมชนที่พวกเรากำลังประสบปัญหานี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในแนวคิดต่างๆที่กระผมได้จัดทำ YouTube นี้ขึ้นมาก็ นะครับส่วนหนึ่งก็เกิดจาก นะครับ การที่เราได้ค้นพบนะครับได้คิด นะครับและได้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางเทคโนโลยี นะครับแล้วเกิดองค์ความรู้ขึ้นมา ก็อยากจะนำเสนอ อยากจะแลกเปลี่ยน มาคุยกันครับทางช่อง YouTube TOP Channel นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับว่าแนวคิดของเรานั้นมันจะนำไปสู่ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนได้อย่างไร นะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็กราบขอบคุณไปยังครูบาอาจารย์ทุกท่าน นะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผมขึ้นมานะครับเราจะนำเสนอ เป็นสาระเป็นแนวคิด นะครับให้เกิดการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงในทางที่เหมาะสม นะครับให้ก้าวทันวิกฤต ปัจจัยแห่งความอยู่รอดของเรานั้น คืออะไร นะครับมันเปลี่ยนแปลงจาก เดิมอย่างไรเรามาช่วยกันแก้ไข นะครับเพื่อพัฒนาชุมชนของพวกเรานะครับให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ